ไม่ตอนกูคิดว่ามึงเป็นกระทุงจริงด้วยกูจะหาไปปาดแต่มึงตายไปก่อน
ไม่ใช่กู กูอยู่ข้างล่างอ่ะข้างล่างไม่ได้เลือกเหี้ยอะไรเลยตามเมื่อกี้เนี้ย ไม่มีเหี้ยอะไรให้เลือกเลย
มมมมของพวกพวกเองปิดกันหมดยังอ่ะ
ปิดแล้วปิดแล้ว
ม ฮะ ไม่ไม่ไม่อยากคุยกับเด็กมทสดิ
ปิดแล้วปิดแล้ว
กูจะรู้
โอ้
หายหมดแล้ว
ทำไมสุ่มเยอะจัง
เออ เฉย
อืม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 
ไอ้เหี้ยอยากกินชาบูน้ำดำอ่ะ
เฮ้ย
ชาบูหม่าล่า
เอาแล้ว เฮ้ย ปื้ม
เฮ้ เซฟ อุ้ย เร็วจัด โดน
โอ้ยเหี้ยสวัสดีเพื่อน
เออ
ไอ้เหี้ยตื่นเมื่อกี้มียัดระเบิดใส่มือกู
เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะเสียงระเบิด เสียงระเบิด
ไปด้วย
มีคนโดนระเบิด มีคนโดนระเบิด ไอ้ปื้มมีคนโดนระเบิด
เดินขึ้นไปบนนี้ดิ เดินขึ้นไปบนนี้หน่อย
มีคนโดนระเบิด เดินทำไมอ่ะ มีคนโดนระเบิด
เย้ย ไหนใครโดน
เสียงอยู่ทางซ้ายอ่ะ
ปื้มไอ้ปื้ม
เชี่ย
มีปื้มสอง
สองคนจะเชื่อพร้อมกันดิ
โอ้ยเยอะจัง
คือเป็นไม่ได้เป็นไม่ได้เฮีย
ใครโดนระเบิดอ่ะ
สักสักคนไหมหนุ่มสักไม่สักคนปื้ม
อาจุมาเป็นชัวร์เลย
ใครโดนระเบิดอ่ะ
ระเบิดเอ๊ะ
มันมีเสียงอ่ะ
หาไม่เจอ
เสียงระเบิดอ่ะ
แถวนี้ปะเนี่ย
ไม่รู้กูได้ยินเสียงทางซ้ายอ่ะ ไอ้นี่ไง
ไหนวะอ๋อใครวะ ใครวะ ใครวะ
ใครอ่ะแล้ว
หาข้างไม่เจอไอ้เหี้ย
ดูไม่ได้เด้อ
ไอ้เหี้ยเหลือแต่ขา
โอ้ ใครหายวะ
อะไรอ่ะ
อะไรวะทำยังไงอ่ะ
ไปข้างล่าง
ออกข้างบน
มันต้องไปทุบหิน หินออร์แกนิก
อ๋อ
เป็นไงเป็นกันแต่รัก
นกพิราบ นกพิราบ
นกพิราบจริงนกพิราบจริง
เออ เออ
เฮีย นกพิราบนกพิราบ
กดไงอ๋อ
นกพิราบ
นกพิราบนกพิราบ
จิม จิมมี่โดนระเบิด
อันนี้
โอ้ยเมื่อกี้มีเมื่อกี้แล้วเกือบจะโดนฆ่า
แน่ปื้มอย่างที่กูพูดไว้ไม่ผิดเลย
จิมมี่โดนระเบิด
เมื่อกี้เมื่อกี้ช่วยชีวิตเราไว้นะเว้ยหนุ่มมันเกือบจะโดนฆ่าแล้ว
อ๋อ จิมมี่มีระเบิดเหรอ
ว่าอะไรทำไมหามันไม่เจอ
ไม่โดนระเบิดไม่ใช่มีระเบิด
เอ้ยแล้วใครเป็นระเบิดอ่ะเอ้ยแล้วระเบิดเป็นยังไงวะ
โอเค
ก็เสียงตู้มอ่ะมึงได้ยินปะ
ระเบิดก็จะมีระเบิด
ไม่หมายหมายถึงว่าถ้าสมมติเราโดนแปะเราจะดูไหม
รู้
ตรงนี้
รู้
รู้รู้รู้
ลองว่าอะไรยก
แล้วระเบิดมันส่งต่อให้กันได้ด้วย
งั้นเมื่อเมื่อกี้เราเกือบโดนละเราเกือบโดนฆ่าละ
ตรงเนี้ย
ไอยกลองไหม
เฮ้ย
ฮะ
ไอ้ชั่วเอ้ย
ใจเย็นทุกคนเราค่อยๆคุยกันได้โลกเราเนี่ย
เมื่อกี้เราเกือบโดนสวบเลยนะเว้ย
เราอยู่ได้ด้วยความรัก
ทำไมวะ
เมื่อกี้แบบแบบมีคนอ้าปากแล้วอ่ะเราเกือบโดนสวบอ่ะ คอเราเกือบขาด แต่เรารอดมาได้
ใช่เหรอจะบอกมีนกกระทุงเหรอ
จริงปะเนี่ยไอ้
ไม่ใช่นกกระทุง
กูจิ้มคนนึง
เชี่ยไอ้ซุ่ม
ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์เชื่อกูคนนี้
ๆตรงนี้เลยใครเป็นนายอำเภอ
เอาแล้วทำไมตองมันน่าสงสัยขนาดนั้นเลยเหรอวะ
ยิงเลย
ใครบวก
ยิงไอ้ตองเลย ไม่ไหว
แล้วไงเป็นกูอ่ะไอ้เหี้ย
ดูจากเปอร์เซ็นต์การ
อะไร
อ๋อ
โอ้ยเล่นไม่เป็นว่ะ
ไม่ได้ตัว
เป็นทางกันมา เจอ
ด้วย เฮ้ย
เออ อะไรอ่ะ
อะไรอ่ะใครคิด ใครคิด
คืออะไรอ่ะ
ไอ้เริ่มยา
อย่ากะเฮียแล้วมึงอะอย่า
ไอ้เริ่มยา
อะไร คืออะไร คืออะไร
ไอ้เริ่มทำอะไร
กูไม่รู้
เอา
อะไรอ่ะ
เอา
คาบอะไรอ่ะ
ไอ้เริ่มนี่
ไอโยก
ไม่รู้ไม่
คาบเลือด
ใจกันตรงนี้
ไอ้เฮียกูเห็นคราบเลือดข้างบนมีคนโดนรถเจียว
ฮะ
ขี้โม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  อีโมขี้โม
กูกูถามมาตั้งนานแล้วว่า
พี่ลาบชนะแล้วมั้ง
โอ้ my god อะไรอ่ะ
ไอ้ปื้มอันนี้ไอ้ปื้ม
รู้ยังมันคืออะไร
ปื้มเมื่อกี้มันคือคนโดนรถเหยียบใช่ปะ
น่าจะใช่มั้งแล้วมันมีรถเหยียบด้วยเหรอ
มาดูดิ
ฝังอ่ะ
ไอ้โยก คนโดนรถเหยียบ
เอ๊ะ ฮะ ใช่เหรอ วี
เส้นน้อยคอยนานออกเลยดิ
นี่ก็แพ้หัวใจ เธอ
วีเป็นเลย
เฮ้ยจารุวัฒน์โดนรถเหยียบ
ยังยัง ตอนหน้าเพื่อนเดียวมา
น้ำตาลบอกให้กดเหรอน้ำตาลคือใคร อ๋อหนุ่ม
น้ำตาลไอ้หนุ่มอ๋อ
มันมีคนตายด้วยเหรอพี่ตองตายเหรอ
มันนึง มีคนตาย ไม่คือมี
เอ้ยตองตาย
อ้าวไอ้
คนตาย
จริงด้วย
ไม่ไอ้ ไอ้ตองเอ้า เดี๋ยวมันมันมีคนรอยเลือดไอ้ตรงนั้นน่ะมันเป็นคนโดนเหยียบใช่ไหม
ใช่มันมันมีคนโดนเหยียบคนหนึ่งแล้วก็โดนฆ่าคนหนึ่งตอนนี้
อ๋อ เรารู้แล้วใครโดนเชี่ย
เหี้ย กูพูบกูเองกระจ่านะกูพูบกูกระจ่านะติดกันเลยอยู่ข้างล่าง
กูกระโยกปลอดภัยกูกระโยกปลอดภัยกูกระโยกปลอดภัย
ตลอดเวลา
แน่นอน ไม่ไม่ไม่เมื่อกี้
มันมันก็มีแค่สองคนแล้วป้าตอนเนี้ย
ไม่ไปไหนเลย
คือประเด็นคือเรา เราอ่ะเราวิ่งวิ่งวิ่งไล่วีวีวิ่งหนีแปลว่าวีไม่น่าใช่ละ ส่วนมีคนหนึ่ง
อ่ะ
ไม่แน่อยู่
ที่จ้องเราอยู่สีเหลืองจ้องเราอยู่
เขารอจังหวะตีตีโค้งหรือเปล่า
กู เออกูว่าสองสีเหลืองอะเหลืองกับส้ม
ยูเทิร์นกลับมา
เธอจะฟังเฮ้ย
พี่หนึ่งกับส้มเหรอแพ็คคู่พี่น้องเหรอ
ไม่ใช่
อันนี้แพ็คคู่
ใจเย็นใจเย็น
พี่
พี่น้องเหรอ
น้องร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่ใช่ อะไรอ่ะ
พี่น้องนี่แหละไอ้เหี้ยไม่พ้นหรอกเชื่อกู
เชี่ยแพ็คคู่พี่น้องเหรอ
ไม่สนไม่
ไม่ใช่ผม
กูเจอคนโดนรถเหยียบ
หมด
แพ็คคู่พี่น้องเหรอ
กูยังไปฟ้องปื้นอยู่เลยเจอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูเจอรถเหยียบกูไปฟ้องกูเจอเลือดเลือด
ร้อยเปอร์เซ็นต์
กูไม่บอกกูเจอคนโดนรถเหยียบรอยเลือด
ไม่สนตัว
ไอ้เหลือง ไอ้เหลืองน่าสงสารจัดเหลือแต่เราไม่ได้หมดเอง
คู่พี่น้องเหรอไอ้ซ่า แม่งแพ้คู่พี่น้องเหรอ
ปื้นไปเนี่ยพี่ปื้นเนี่ย
เชี่ยแม่งเอ้า เอาถูกถูกด้วย
เอา
มาแล้วชนะละ
แล้วแพ้เหรอ
โอ้เชี่ยแม่งชิวจัด
อุตส่าห์เป็นคนดีตั้งนาน อุตส่าห์เป็นคนดีตั้งนาน
เชย แม่ง
ฮัลโหลได้ยินไหม
ให้ระเบิดเมือง
สวัสดีครับผู้ไอ้ปั้น
ไม่ได้ยินครับ
ทันมาแล้วเหรอ
ไม่ได้ยินเสียงกูเหรอ
หนุ่ม หนุ่ม
ได้ยินไม่เสียงกูชัดจังวะวันนี้
ได้ยินดิ
เราเราบอกแล้วเชื่อใจเราได้เว้ย
มันเล่นใน iPad ชัวร์ไอ้ปั้นอ่ะ
แน่นอนยก
มันแม่
เพราะเราคิดว่าเราอยู่ฝ่ายไหน
เฮ้ยแล้วคนคนสิบสามคน
กูแค่ซื้อหูฟังใหม่
เชี่ยแม่ง
นี่เราอยู่ฝ่ายนู้นเหรอ
เยอะก็ไม่บอก
เจียวมายังเจียวมายัง
สวัสดีครับทุกคน
ไอ้เหลิมไงกูไม่เฟี้ยวสัตว์อ่ะ
ไอ้เหลือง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  ไอ้เหลือง
อะ
เองเองเองเคยเห็นหรือป่ะแบบโดนตีแบบค่อยๆไล่ไล่ระดับอะแบบ พี่น้องไอ้ต่อพี่น้องไอ้ต่อพี่น้องนี่แน่นอน
สองพี่น้องเหรอ
แล้วยิ่งอยู่ทุกคนโอ้โห
เยี่ยสองพี่น้องเหรอแพ็คคู่เหรอเมื่อกี้
คนนั่งรถไอบีอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้พี่กับจิมมี่ จิมมี่โดนระเบิดตัวเองได้
อ๋อไปกับจิมมี่
ไม่แต่แต่น้องมึงก็เป็นไงน้องมึงเป็นอะไรวะพี่ลาบเหรอ
เออเป็นนกพิราบ
ไม่แล้วใครเป็นมือระเบิดเมื่อกี้
จิมมี่อ่ะ
จิมจิมมี่เป็นมือระเบิด
อ๋อเหรอ
อ๋อโอเค
แล้วโดนระเบิดตัวเองตาย
ว่าแล้วอ๋อ
ใคร เออ
ไอ้จิมมี่โดนระเบิดตัวเองตาย
ไม่ยังชอบเลย
โอ้จิมมี่ระเบิดไม่เซียนเหรอเรา
ตาท้าย ตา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 
ไม่ชอบอ่ะ
มาโยกเนี่ยคนคนเยอะโยกเร็วตายไหน
โอ้ตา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 
โอ้โหเสียง
ไปที่สุดกูเลย
โหลมใครวะลมใครวะโหล
ลมอะไรวะ
เอ้ยไม่
ไอ้เหี้ย เฮ้ย
กูไม่ได้เปิดพัดลมนะ
พายุ
ขี้สุ่มคู่เลือก ขี้สุ่มคู่เลือกนะขี้สุ่มคู่เลือก
พายุบ้านใคร
ตาท้ายตาท้ายมาขอขอเป็นเป็ด
ขี้สุ่มไอ้เหี้ยกูบอกขี้สุ่มไอ้สัตว์เลย
เราเราเราอยากได้อันนี้เราอยากได้อันนี้
ผมชอบเลย
จะเอาอันนี้จะเอาอันนี้ อยากได้อันนี้
มึงเคยขี้สุ่มคู่เลือกแล้วมันได้อย่างใจด้วยเหรอวะ
นั่นดิเหี้ยไอ้สัตว์
มันเคยมีใครทำตามด้วยเหรอไอ้สัตว์
ปื้มแน่เลยดูละ
เชี่ยไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
เอ๋ปื้มชัวร์เลยไอ้เหี้ย
สภาพ
ใคร เรารู้ละ โอ้
กูท้อว่ะ เหี้ยชีวิต
เอางี้ใครคิดว่าเป็น เดี๋ยวก่อนแล้วกันเดี๋ยวตาย
เดี๋ยวตาย
แต่ว่าอีแดงน่าจะไอ้หนุ่ม
ระวังไอ้จ่าฟาดคอ
โดน
เฮ้ยรอบนี้จ่าน
โด อยู่ฝ่ายเป็ด
เป็นแน่เลย
โดนโดนอยู่ฝ่ายเป็ด โดนชื่อแดง
รอบ
เสียงมันเท่ากู
ปิด
ปิดเลย
เลมา
เออไม่
ปิดเลย
เลมา
ใช่เลย
นกพิราบเนี่ย
ใช่เลย
เอ้า
เร็วมาก
ได้ยินไหม
ปุ๊บ
ได้ยิน
โอ้มาตาแรกก็ตายเลย
ได้ยินใช่ไหม
ได้ยินแต่เพื่อนกูตายไวโพด ไอเล่นน้อยคอยงานว่าต่อฟัก
กูเกิดร้านอาหารใช่ไหมกูเกิด
กูน่าสมเพชเกิน
ฟัง
เฮ้ยฟังก่อน
ฟัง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 อย่าอย่า
แล้วก็มีสีเขียวสีฟ้า แล้วทีนี้
อ่ะ
แล้วกูก็เลยเดินออกไปจากห้องนั้นแล้วก็เข้ามาใหม่ แล้วกูก็เจอปันตายกับตัวอะไรก็ไม่รู้ นั่น
อะไรก็ไม่รู้
คืออะไรวะคืออะไรอะ
ตัวอะไรก็ไม่รู้ที่โดนใช่ไหม
ตัวอะไร
โดนปื้มหรือเปล่า
เดี๋ยวเราโหวตใคร
ไม่ใช่โดนปื้ม
หรือเปล่า
เดี๋ยวปื้มปื้มปื้มอยู่กับเปปเปอร์มินต์กับกาบกาบ
เฮ้ยปืนโดนอีกแล้วเหรอ
ใช่
เกิด
วนเลยวนเลย
ด้วยด้วยด้วยกัน
เอาเลยไหม
ปื้มอยู่อยู่กับคนเยอะมาก จริง
เอาเลยไหม
ไม่ไม่โหวตใคร
เอาใครเดี๋ยว skip สีไร skip สีไร skip สีไร อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว skip สีดำไม่ใช่ skip สีดำดิ
ตามกู
ไอ้เหี้ย
เพื่อนเพื่อนเพื่อนใจเย็น เฮีย เดี๋ยว
หายกันหมด
โหวตเลยนะ
กูพูดขนาดนี้
มีคนโดน
เอาแล้วทำไมจิมมี่โดนอ่ะทำไมกูโดนอ่ะ
ฝาแฝด
อย่ารั่วเลย ฝาแฝดเลย
ในในนี้ใครที่น้องโดน
แพ็คคู่
ไปด้วย ไม่ใช่
ใครติดคอ
ไม่มี โอ้ยเหี้ยเอ้ย อย่า
คุณน้ำเงิน
ไอ้ปื้มมานี่ดิ
มึง
ไอ้ปื้มปื้มมานี่ดิ
เดินตามกูจ๋าเดินตามกูจ๋าเดินตามกู
ไม่ไป
ตายแบบจะไม่ตายแบบสูญเปล่า
ตายได้นะ
ว่าเกมนี้พี่ราบชนะ
ใช่ใช่
จริงระวังพิราบนะ
ใช่ระวัง
พิราบ
โดนแล้วเรียบร้อยแล้ว
ใช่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  ปื้ม ปื้มไปไหนอะ
พิราบเว้ยพิราบ วางพิราบไอ้เหี้ย พิราบ พิราบพิราบ
ไอ้ปื้มปื้มปื้ม
พิราบ อะไรนะใครเรียกกู
นี่
ไอ้ปื้ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ดิมานี่ดิ เราฆ่ากันเองไม่ได้มันไม่มี mimic ใช่ไหม
ใช่ คือเราอะเป็นสามเลยเหี้ยเยอะจังอะ
ไอ้เหี้ย กู
ทำไง
ได้ละเอ้า
อื้อหือ ตายสามตายเพิ่มไอเด็กมีคนตายเพิ่ม
เขาไหนอะ
มีคนตาย
อะไรนะอะไรนะ
ไหน
มีคนตายเพิ่ม ไม่รู้เราเห็น
มึงหาดิหา
ไหน ไหนหายเลย หาย ไหน ไหนคนตาย
ไหนอะ
เหี้ย ไหน
ไม่ทางขึ้นอยู่ไหน อยู่ไหน อ๋อ เหี้ย
เหี้ยไหนคนตาย เหี้ยละ ไหนคนตายไอ้หยกบอกมีคนตายเพิ่มชิบหายไหน ไหน ไอ้เหี้ย ไหน
ไหนวะ
ลงท่อไปดู ไปดู
ไหนเช็คดิ
ไหน ไหนเช็ค ไหนมีคนตายมีคนตาย
ไปให้นะเราโดนแล้วโดนลากไป
โอ้ยอร่อยเลย
เรา
เฮี้ยมาก
นี่